ตอนนี้เช็คทีวีซ่อมทีวีรู้อาการแล้ว ตอนนี้กำลังดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ช่องสัญญาณอยู่ ตอนแรกก็นึกว่าเป็นที่สายตัวนี้ ช่องเขาเรียกว่าช่องอะไร HDMI in 3 นะครับ เป็น in 3เลยแหละ ก็เช็คแล้วเสาอากาศ เดี๋ยวรอโหลดเสร็จ 100% นะฮะ ตอนแรกนึกว่าเป็นที่กล่องสัญญาณนี่นะครับ นึกว่าเป็นที่อะไรที่ไหนได้เสาอากาศนะครับ มันหลวม ผมก็ทำการพันเทปเรียบร้อย พันเทปเรียบร้อยครับ มันหลวมครับ มันหลุด เสาสัญญาณตัวนี้มันหลุดนะครับ พันเทปเรียบร้อยแน่นกว่าเดิม จริงๆอยากทากาวให้มันแน่นหนาเลยนะ เชื่อมต่อมัน รู้อาการมันแล้ว นี่น่าจะใช้ได้ละ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ซ่อม
ตื่นกี่โมงก็ช่าง ตื่น นะคุณผู้ชมค่ะนี่ให้
ถ้ามันมีแต่ช้อปปิ้ง
ถ่ายแบบอุ๊ย
นี่ครับ เดี๋ยวรอบันทึกข้อมูลเรียบร้อยครับ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเปล่าครับ รออีก 100% ครับ รอบที่แล้วมันอัปเดตซอฟต์แวร์ครับ รอบนี้ก็จะเป็นแบบอัปเดตทางดาวเทียมเป็นบันทึกข้อมูลอะไรต่างๆอยู่ กับกล่องสัญญาณนะครับ กล่องสัญญาณก็จะเป็นกล่องนี้มันก็เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ กล่องสัญญาณ นี่ครับ พอมันก็เปิดติดอย่างนี้เลย นี่เปิดมุมมอง
ลงไปในถังน้ำซึ่งเราก็พกถังน้ำไปได้เลยครับ แล้วก็สามารถฉีดทำความสะอาดรถได้เลยการรดน้ำต้นไม้ต่างๆได้ด้วยครับสำหรับใครที่ชอบล้างรถเหมือนผมนะครับ
เบาเสียงครับ
ควรจะมีติดบ้านไว้นะครับปืนฉีดน้ำแรงดันสูงทอร์นาโด
ก็จะประมาณนี้ เราเปลี่ยนช่อง
ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงไร้สายทอร์นาโด 80 บาท
ทันนะจ๊ะสอง
ก็เปลี่ยนช่อง
ทานวดทานวดท้ายสามี ไม้นวดทั้งหมดนี้
ก็จะประมาณนี้ ก็ใช้ได้เป๊ะ
รายการจบนะ เอาไปว่า
ไอ้รีโมททีวีนะครับ ผมยังซ่อมไม่เป็นนะครับ อยากซ่อมเป็น จริง ๆ มันก็ไม่ยากนะครับ มันจะมีพวกแผงอะไรพวกเนี้ยข้างใน ถ้าสมมติสายอะไรมันชำรุดแผงวงจรอะถ้าเราเชื่อมบัตรกีอะไรเป็นก็น่าจะได้ แล้วมีอะไรมาเปลี่ยน ผมคิดว่าทำได้ ผมต้องศึกษาต่อนิดนึง นะครับ ขั้นตอน อะไรไม่ยุ่งยากหรอก ถ้าคนเรา เป็นหมด ถ้าคนเราอยากจะศึกษานะครับ อยากซ่อมเป็นสักวัน เดี๋ยวค่อยศึกษามัน